สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิริเล็กชาตินะครับ ชื่อเล่นชื่อเปอร์ครับ ผมชื่นชอบฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจของผมนะครับ เหมือนเป็นปัจจัยสี่ของผมนะครับ พอได้ยินข่าวว่าทางโค้ก จะเปิดรับสมัครทีมงานที่จะไปทำข่าวกับทีมเชลซีที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยในวันที่ 24 กรกฎาคม ซึ่งเตะกับทีมชาติออสตาไทยพรีเมียร์ที่สนามราชมังคลานะครับ ส่วนผมก็ เป็นนับว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้เด็กไทยอย่างผมครับมีโอกาสใกล้ชิดและได้ทำข่าว กระทบไหล่กับ นักเตะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างเช่นจอห์นเทอร์รี่ดิเย่ ดร็อกบา แฟรงค์แลมพาร์ดเฟอร์นันโด ตอเรส แอชลีย์ โคลครับ ซึ่งนับว่าถ้า ผมได้รับเลือกเข้าไป ผมจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทางโค้กที่ให้โอกาสเด็กไทยทุกคนได้มีส่วนร่วมที่จะ เฟ้นหานักข่าวไปทำข่าวกับทีมงานนะครับ และขอเป็นคะแนนจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยส่งผมเข้าไปเป็นนักข่าวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ